บทสาธยายเรื่อง นทีสูตร แม่น้ำคงคา กับศรัทธาที่ไม่อาจเปลี่ยน ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย มหาวารวรรค มัคคสังยุต ในย่อหน้าที่ 296 ถึง 297 เจริญพรญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้อาตมาจะขอน้อมนำเอานทีสูตร เป็นพระสูตรที่ 15 ในพลกรณียวรรค มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง พระสูตรนี้เป็นบทธรรมที่หนักแน่นและทรงพลัง เกี่ยวกับการที่คนภายนอกพยายามจะเปลี่ยนใจผู้ที่ปฏิบัติธรรมอย่างแน่วแน่ให้กลับไปสู่ทางโลก พระพุทธองค์ทรงเปรียบเทียบสิ่งนี้กับความพยายามที่จะเปลี่ยนทิศทางการไหลของแม่น้ำคงคา เรื่องราวเกิดขึ้น ณ พระนครสาวัตถี พระผู้มีพระภาคได้ตรัสถามภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย แม่น้ำคงคาไหลไปสู่ทิศปราจีน หลั่งไปสู่ทิศปราจีน บ่าไปสู่ทิศปราจีน ครั้งนั้นมีหมู่มหาชนพากันถือจอบและตะกร้ามา ด้วยหวังว่าจะขุดทดน้ำให้แม่น้ำคงคาไหลกลับทิศ พวกเธอคิดว่าพวกเขาจะทำได้สำเร็จหรือไม่ ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า ไม่ได้พระเจ้าข้า เพราะแม่น้ำคงคาไหลเชี่ยวไปสู่ทิศปราจีน การจะทดน้ำให้ไหลกลับนั้นทำได้ยากยิ่ง รังแต่จะทำให้หมู่มหาชนนั้นเหนื่อยเปล่าและลำบากยากแค้นเท่านั้น พระผู้มีพระภาคตรัสรับรองว่า ฉันนั้นเหมือนกันภิกษุทั้งหลาย แม้จะมีพระราชา มหาอำมาตย์ มิตร สหาย หรือญาติพี่น้อง พากันเอาทรัพย์สมบัติมหาศาลมาล่อใจภิกษุผู้กำลังเจริญอริยมรรค แล้วชักชวนว่า ท่านจะนุ่งห่มผ้าเหลืองไปทำไม จะเป็นคนหัวโล้นถือกระเบื้องขอทานไปทำไม สึกออกมาเสวยสุขและทำบุญแบบชาวบ้านดีกว่า ข้อที่ภิกษุนั้นจะสึกออกมาเป็นคฤหัสถ์นั้น มิใช่ฐานะที่จะมีได้ หรือเป็นไปไม่ได้เลย ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะว่าจิตที่น้อมไปในวิเวก โน้มไปในวิเวก และโอนไปในวิเวกตลอดกาลนานนั้น จะให้หวนกลับมาสู่เพศต่ำ คือความเป็นคฤหัสถ์อีกนั้น ย่อมเป็นไปไม่ได้ จากนั้นพระองค์ทรงขยายความว่าการเจริญอริยมรรคที่ทำให้จิตโน้มไปในวิเวกนั้นทำอย่างไร ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมเจริญสัมมาทิฏฐิ จนถึงสัมมาสมาธิ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในโวสคะ การปฏิบัติเช่นนี้แล ชื่อว่าย่อมทำให้จิตน้อมไปในวิเวก และมั่นคงในพรหมจรรย์ หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คือ 1. พลังแห่งความคุ้นชิน จิตที่ฝึกฝนมาดีแล้ว ย่อมมีความคุ้นเคยกับความสงบหรือวิเวก เหมือนคนที่เคยกินอาหารรสเลิศ ย่อมไม่ปรารถนาอาหารบูดเน่า ผู้ที่สัมผัสรสพระธรรมมาอย่างยาวนาน หรือทีฆรตัง ย่อมเห็นโทษภัยในกาม และเห็นคุณค่าในเนกขัมมะ ใครจะเอาเงินทองมากองตรงหน้า ก็ไม่อาจเปลี่ยนใจท่านได้ เพราะท่านรู้แล้วว่า สิ่งเหล่านั้นเป็นของร้อนและเป็นภาระ 2. วิเวกสามประการคำว่าวิเวกในที่นี้ครอบคลุมความหมายสามระดับ คือ กายวิเวก ความสงบทางกาย การปลีกตัวออกจากความวุ่นวาย จิตตวิเวก ความสงบทางใจ การทำสมาธิให้จิตตั้งมั่น อุปธิวิเวก ความสงบจากกิเลส หรือพระนิพพาน เมื่อจิตน้อมไปสู่อุปธิวิเวกแล้ว ย่อมไม่มีทางไหลย้อนกลับมาสู่โลกียวิสัยได้อีก 3. การทดสอบใจ พระสูตรนี้เป็นเหมือนบททดสอบใจนักปฏิบัติ ว่าเรามั่นคงแค่ไหน ถ้ามีคนมาจ้างให้เราเลิกทำดี เลิกถือศีล เราจะยอมไหม ถ้าเรายังลังเล แสดงว่าจิตของเรายังไม่น้อมไปในวิเวกอย่างแท้จริง ต้องเร่งความเพียร เจริญมรรคให้เข้มข้นขึ้น จนกระทั่งจิตมีกำลังแรงเหมือนแม่น้ำคงคา ที่ไม่มีใครต้านทานหรือเปลี่ยนทิศทางได้อีกต่อไป ขอให้พวกเราทุกคนจงสร้างกระแสธรรมในใจให้เชี่ยวกราดและมั่นคง มุ่งตรงไปสู่ความดับทุกข์ เพื่อที่จะได้เป็นผู้ที่มารหรือกิเลสไม่สามารถชักจูงให้ตกต่ำลงได้อีกต่อไปเทอญ ขอความเจริญในธรรม จงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร